สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพนะครับวันนี้ศึกเพชรยินดีครับประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ คู่แรกของการถ่ายทอดสดครับเป็นการเจอกันระหว่างด่วน เก้าสิบเก้า นะครับ สจ.โต้งปราจีนเจอกับขุนเดชศิษย์แก้วประพลพิกัดน้ำหนักฝ่ายแดงต่อให้หนึ่งปอนด์นะครับหนึ่งร้อยปอนด์เจอกับหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์
มาเน้นเจาะช่วงล่างครับด่วนขุนเดชโอ้โหดูครับมาโดนแล้วอย่าออกอาการให้เห็นนะครับเพราะว่าด่วนนี่ประเภทแบบมาถ้าเห็นใครเจ็บแล้วชอบย้ำด้วยครับ
ยกนี้แก้เกมครับทางด้านของขุนเดชครับมีดักแทงครับแต่ว่าด่วนไม่สนครับเดินจิ้มท้องอ้าวแข้งขวามาเติมครับทางขุนเดช ต้องขวาในก่อนแล้วครับแต่ว่าด่วนไม่ยอมครับดูครับพยายามจะยืนวงนอกครับแต่ว่ายืนใกล้ๆจังหวะนี้ขุนเดชกอดไว้ก่อนเลยครับ
นี่ครับเป็นสไตล์เขาครับสำหรับด่วน เก้าเก้า บางคนบางท่านนี่อาจจะไม่ ยังไม่ติดตากับ ผลงานการชกของด่วน เก้าเก้า อาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมตัวเล็กมาตัวเล็กเดินไล่ขย่มตัวใหญ่แต่ว่าเดี๋ยวดูครับขุนเดชมาทีเด็ดก็มีให้เห็นประจำอ่ะเดี๋ยวดูครับคู่นี้
ขุนเดชวันนี้นี่โอ้มารัดนี่ครับโอ้รอแบบนี้แหละครับวันนั้นก็ได้ไป เจ็ดหมื่น บาทไม่รวมค่าตัวครับอ่ะโอ้โหต้องระวังศอกครับมาขุนเดชวันนี้ใช้ฝีมือแล้วก็มีรอบวกศอกน่ากลัวเหมือนกันเอาหมัดยังไม่ถึงครับ
แม่แกชกเกมรับก็จริงครับแต่ว่าแกไม่ได้ถอยแบบกลัวครับแกถอยฉากวนออกข้างแล้วก็คอยดักแทงมีอาวุธคอยตอบโต้ทางด้านของด่วนตลอดครับแต่ว่านี่สิ่งที่น่าชื่นชมครับด่วนเตี้ยกว่าสั้นกว่าแต่ไม่กลัวแต่ว่าจังหวะนี้โดนขุนเดชขย่มแล้วครับแม่เข้าทางครับจังหวะนี้
นี่ครับคู่แรกคู่แรกของศึกเพชรยินดีครับโอ้โหมวยมันสนั่นเมืองโอ้โหนี่ครับรูปเกมดูแล้วน่าจะคล้ายๆคู่เอกช่วงที่สองนะครับช่อฟ้ากับนาบินโอ้โหนี่ครับอ้าวโอ้มาใต้ตาขวามีแผลปริๆหรือเปล่าครับด่วน
เลือดมาแล้วนะครับเลือดของด่วนเก้าเก้ามาแล้วครับน่าจะโดนศอกของทางด้านขุนเดชเมื่อสักครู่แหละครับ โอ้โหคู่นี้นี่มาไม่รู้ว่าจะออกหน้าไหนเลยครับต่างฝ่ายต่างก็ยังทำผลงานได้ดีนะครับในยกนี้นี่แหละครับกล้องซูมให้เลยครับ
ใต้ตาขวาทางด้านของด่วนครับมีแผลแต่ว่ายังไม่สามารถทำให้ด่วนหยุดเดินได้ครับดูครับ มีแผลก็มีไปอุ้ยศอกขวาของขุนเดชครับไม่ดักจังหวะสองดักจังหวะบวกศอกได้ดีครับ
โอ้โหนี่ครับมายกสามยกสาม
มีแผลแตกก็แตกไปครับทางด้านของขุนเดชจะวางแข้งซ้ายเท่าไหร่ก็ไม่สนแล้วครับขอเดินเข้าไปใกล้ๆครับแล้วก็ออกหมัดลูกถนัดของเขาโอ้โหดักแทงขวา
เออเออเออนี่ครับมา ไม่มันตรงไหนเอาปากกามาวงดวดโอ้โหโอ้โหไปไปมาดูมาดูได้ดีอีก
เอาละครับของจริงของจริงของหนักๆมาแล้วครับด่วนวงนอกขุนเดชได้ในครับชอบแบบไหนรักแบบไหนนี่เชียร์ได้เลยนะครับนี่แหละครับศึกเพชรยินดีคู่เปิดหัวครับไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยครับ
แน่นอนแล้วครับด้วยเกมการชกที่เข้มข้นแล้วก็ดูเดือดขนาดนี้ครับแข้งซ้ายมาแล้วครับขุนเดชอ้าวด่วนซ้ายคืนอ้าวดูครับ ตามด้วยแข้งซ้ายแล้วมีหมัดพยายามจะกดวงในครับเสียบได้ไหมขุนเดชขุนเดชยื้อไว้พยายามคีบได้แล้วเสียบขวาเอาแล้วครับเสียบแลกกันเสียบครับของแหลมของคม
โอ้โหนี่ครับมาวงในวงในโอ้โหมาชกไปชกมาด่วนด่วนเก้าเก้ามาทำท่าจะคิ้วขวามีสองชั้นแล้วคุณฮอต
แผลแตกก็น่าจะสอง สองที่เหมือนกันครับแม่แทงเข่าน่ากลัวเลยนะครับขุนเดชดันสู้แม่ตัวเล็กก็สู้ในหมัดขวาไปครับมีฮุกซ้ายด้วยยัดเข่าคืนไปเอาละครับตอนนี้หมัดกับเข่าครับหมัดกับเข่าโดนแข้งไปก่อนยับยับเอาแข้งขวาคืนด้วยเข่าครับโอ้โหบรรยายแทบไม่ทันเลยครับตอนนี้นี่เน้นในครับเอาขุนเดช คู่นี้โอ้โหใครอ่อนเนื้ออ่อนนมนิดเดียวนี่เสร็จเลยครับ
แม่ก็ต้องบอกว่าทั้งคู่นี่ยังอยู่ในเกมนะครับทางด้านของด่วนเองนี่ เป้าหมายเขาคือเดินต่อยแหละครับเดินต่อยมาแต่ว่าจังหวะแรกในก็ไม่ยอมครับไล่แขนแลกด้วยเบียดเข้าไปครับจิ้มท้องไปทีครับขุนเดชยังไงจับในได้ดูครับพยายามไล่แขนพยายามกดแขนแต่ว่าด่วนไม่สนครับไม่ต้องไล่ไม่ต้องกดดูครับเสียบเข่าได้ต่อยหมัดมาเป็นชุดครับ
โอ้โหนี่ครับมาโอ้ศอกมา อย่างนี้แอนตาซิดต้องแจกแล้วครับสำหรับนักชกที่เกิดแผลแตกนี่ครับปลายยกสี่โอ้โหด่วนมาหมัดศอกสลับมาเรื่อยเลยหมดยก
มาดูกันครับสามนาทีสุดท้ายครับผู้เปิดหัว ยกนี้นี่ทางด้านของขุนเดชครับยังคงชกในแผนเดิมของตัวเองครับด่วนเองก็ยังคงมั่นใจในสไตล์ของเขาแหละครับ เดินชนชวนทะเลาะไปเรื่อยครับมีจังหวะแลกเข่าก็แลกมีจังหวะต่อยหมัดก็ต่อยครับถือว่าชกในเกมทำได้ดีครับ
นี่ครับ ว่าถือว่าเป็นนักชกเบอร์ต้นๆแหละครับในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยปอนด์หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์ด้วยกันทั้งคู่ครับนี่ครับดูครับโอ้โห ออกอาวุธใส่กันแบบมาอ่ะมากรรมการแยกก่อนครับแยกก่อน โอ้โหนี่ครับว่าคู่นี้ เดินทางมาถึงยกที่ห้าแบบอ่ะตอนนี้ เป็นฝ่ายขุนเดชบ้างครับที่ต้องเปิดเกมมาเพราะว่าสี่ยกนี่เปิดโอกาสให้ด่วนมาเบียดถึงตัวตลอดเลยคุณติ๊บ แล้วก็ หันไปชูมือให้ไฟแดงครับด่วนเก้าเก้าสจโต้งปลาจีนครับเอาชนะคะแนนขุนเดชศิษย์แก้วประพลแบบสนุกเลยครับ